คือ ทุกอย่างที่ผ่านมา เป็นเพราะบารมีหลวงตาเจ้าค่ะ หนูผ่านทุกด่านมา โดยที่ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ คุณหมอก็บอกว่า หายขาด 100% แล้วเจ้าค่ะ เพราะว่า หนูก็ ใช้ ที่หลวงตาสอนโดยใช้พลังลมปราณช่วยเจ้าค่ะ ทุกตลอดตั้งแต่ตอนรักษา พอตอนให้คีโมก็ ใช้ทำตลอดเจ้าค่ะ
ให้คีโมกี่ครั้งเนี่ย
ให้6 ครั้งเจ้า
6 ครั้งครบแล้ว
ครบเจ้าค่ะ
แล้วจบคอร์สแล้วไหมจบหมดแล้ว
จบหมดแล้วเจ้าค่ะแล้วก็ต่อด้วยผ่าตัด
ต้องผ่าตัดอีก
หนูให้คีโมก่อนเจ้าค่ะ
ใช้คีโมก่อนแล้วมาผ่าอีกต้องยังต้องรักษาต่อด้วยการผ่าตัดอีกเหรอ
เพราะว่าก้อน เจ้าค่ะเพราะว่าก้อนใหญ่ค่ะ
เป็นที่ไหนนะ
เป็นที่เต้านมเจ้าค่ะ
เป็นเต้านม
ค่ะคือคุณหมอบอกว่ามันก้อนใหญ่มากแล้วมันผ่าไม่ได้ มันเกือบ6 เซนเจ้าค่ะ ก็เลยต้องให้คีโมเพื่อที่จะให้ก้อนมันลดขนาด แล้วก็ ตอน
มะเร็งเต้านมเนี่ยไม่ค่อยตายนะ
คือ
มัน ตัดไปแล้วแล้วก็กระดาษเลาะต่อมน้ำเหลืองก็
หนู
ยังอยู่มาตั้งหลายปีเนี่ยเกือบ20 ปี
ไม่ได้ตัด หนูไม่ได้ตัดเจ้าค่ะหนูผ่า
อะ ไม่ใช่หมายถึงว่าตัดออกแล้วก็ยังไม่ตายเลยขนาดมันลุกลามไปทั่วเลาะต่อมน้ำเหลืองยังไม่ตายมะเร็งเต้านมไม่ค่อยตาย
ค่ะเพราะตอนแรกคุณหมอบอกว่าอยู่ในระดับ3เจ้าค่ะ
ก็ มะเร็งเต้านมยังมะเร็งเต้านมยังตายยาก
เจ้าค่ะ
ยังแก่ง่ายตายยาก
<laughs> ก็ ช่วงนั้นนี่แบบหนู อธิษฐานจิตแล้วก็ทำอารมณ์ปราณตลอดตอนให้คีโมก็ ตอนแรกมัน ก็กลัวเจ้าค่ะเพราะว่า ไม่เคยให้แล้วก็เหมือนกับได้ยินได้ฟังมาว่ามันจะปวดแสบปวดร้อนแต่พอ หนูก็อธิษฐานจิตว่าให้คีโมอันเนี้ยให้เขาเป็นแบบเหมือนน้ำมนต์ที่เข้าไปชำระล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ แต่ว่าคีโมอ่ะทำให้หนูอ้วนเจ้าค่ะ
เอ้าก็เธออธิษฐานได้เลยบอกว่าคีโมเป็นให้เป็นเหมือนน้ำมนต์เข้าไปชาล้างเธอก็อธิษฐานให้มันลดความอ้วนลง
แล้วคุณหมอ
น้ำมนต์หลวงตาก็ไป ทานอยู่แล้วเนี่ยอธิษฐานอยู่แล้วเนี่ย
เจริญอาหารมากแล้วคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ทำน้ำหนักไว้ทำน้ำหนักเอาไว้เพราะว่าการรักษายังไม่สิ้นสุดเพราะว่ายังอีกยาวไกลเจ้าค่ะเพราะว่าถ้าผอมเนี่ย จะให้คีโมไม่ได้ร่างกายจะรับไม่ได้ หนูก็
อ้วนร่างกายอ้วนแข็งแรงนี่ขนาดให้เคโมต้อง6 ครั้งแล้ว สบายแล้วอย่างเงี้ย
ตอนนี้หนูก็เจอคุณหมออีกเมื่อสอนที่คุณหมอบอกว่าเอาลงได้แล้วเอาลงได้แล้ว <laughs> การรักษาเสร็จสิ้นแล้วเอาลงได้แล้วบอกว่าไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าถ้าอ้วนเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับเป็นผลร้ายกับตัว
ใช่ใช่ใช่ ลดความอ้วนลงนะ ก็เราอธิษฐานอ้วนขึ้นได้ยังต้องอธิษฐานให้ผอมลงสิ <laughs> เอาน้ำมนต์ไปปรับธาตุขันธ์ให้เป็นปกติ
คือคีโม
กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่คุกคีหมู่คณะ
ค่ะ
ไม่เอาเรื่องกิเลสตัณหามาใส่ใจ ทำความเพียรให้มากนี่ลิตปะคติ มันก็ จะสบายเลย
เพราะว่าคีโม6 รอบนี้ไม่มีผลอะไรเลยเจ้าค่ะ ไม่มีปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ ผ่าตัดก็ มันก็ไม่มีการเจ็บปวดมากแล้วค่ะถ้าเทียบระดับก็เป็นแค่ระดับหนึ่ง
ก็บอกแล้วไงมะเร็งเต้านมไม่ค่อยน่ากลัว
ค่ะ
มะเร็งเต้านมไม่ค่อยน่ากลัว
แต่หนู
นี่เราพูดแทนหมอเลยหมออยู่เต็มไปหมดเลย <laughs> หมออยู่เต็มศาลาเลย
อันนี้
พูดแทนหมอหมดเลย
หนูขอแค่เอาประสบการณ์ที่ตัวเองเจอค่ะคือมาแบบให้ทราบว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้เจ้าค่ะ ตอนแล้วหนูก็กลัวตอนเท้าผ่าตัดหนูก็ยังแบบ อธิษฐานจิตของหลวงตาทำพลังหลวงตาหลวงตาตลอดแล้วก็ พอช่วงที่จะผ่าตัดก็ ดูลมหายใจไปเจ้าค่ะ ก็คิดว่ามันจะดับก็ดับอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงก่อนผ่าตัดรู้สึกว่าเหมือนกับ มันถูกปิดสวิตช์เจ้าค่ะ มันก็ดับสนิทไปแล้วก็จะมารู้ตัวก่อนฟื้น พอก่อนฟื้นก็เหมือนถูกเปิดสวิตช์เจ้าค่ะ มันก็จะเห็นแบบเหมือนแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ มันเหมือนกับ มันไปเห็นความว่างอะเจ้าค่ะ หนูก็แบบ นึกถึงหลวงตาว่าโอ้ยนี่มันเหมือนความว่างที่หลวงตาสอนบอกว่าไม่เอาไม่เอาเพราะว่ามันเป็นความว่างที่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ก็
มันว่างได้แต่ต้องไม่มีคนยึดถือความว่าง ว่าจากผู้ยึดถือความว่าง ว่างได้นะ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปทำลายความว่างทิ้งมันว่างได้แต่ต้องไม่มีผู้ยึดถือความว่าง
มันเหมือนกับว่าไอ้ความว่างที่หนูเห็นอะมันถูกรู้เจ้าค่ะ
ใช่ใช่เราก็ปล่อยวางผู้รู้สิมันก็ว่างอยู่นั่นแหละแม้แต่ปล่อยวางผู้รู้มันก็ว่างอยู่นั่นแหละแต่เราอะ ไม่ใช่ไปดูตรงความว่างไม่ใช่ไปยึดตรงความว่าง ปล่อยวางผู้รู้ความว่าง
ตัวที่มันเห็นตัวใน
ตัวที่ไปเห็นความว่างที่ไปรู้ความว่าง มันจะเป็นความว่างที่ไม่มีผู้ต้องไปรู้มัน มันเลยกลายเป็นใจที่ว่าง โดยไม่มีผู้ไปยึดมันไม่มีผู้ต้องไปรู้ใจ กลายเป็นใจนั้นซะเองเป็นใจที่ว่างซะเอง
แต่ตอนไอ้ความว่างที่
เข้าใจไหมอันเนี้ย
เจ้าค่ะแต่ว่าความว่างที่หนูเห็นมันเหมือนกับ มันยังมีขอบเขตมันยังไม่ไร้ขอบเขตเจ้าค่ะ
ก็เพราะว่าเรา เอาตัวเราไปดูความว่างอะ ที่จริงอะมันว่างอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ว่างอยู่ตรงที่เราไปดูความว่างอันนั้นมันยังไม่ใช่ว่าง แต่เมื่อปล่อยวาง ผู้รู้ความว่างมันมาว่างจากผู้ที่ไปยึดผู้รู้มันเป็นตัวเรา เราเป็นผู้รู้มันมาว่างตรงผู้รู้ มันไปว่างตรงที่ไปรู้ความว่างแต่เอาความว่างเป็นตัวล่อ ความว่างเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ แต่มันนิพพานน่ะมันมาอยู่ที่ปล่อยวางให้ผู้รู้ความว่างเอาความว่างเป็นตัวล่อให้ผู้รู้เกิดแล้วมาปล่อยวางผู้รู้ได้ก็นิพพานนิพพานมันจึง ว่างจากตัวตนที่ไปยึดถือ
ค่ะ
ไม่ใช่ตรงอารมณ์ว่างเป็นนิพพานเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเจ้าค่ะแต่พอมันอยู่ตรงข้างในอ่ะ มันทำอะไร <laughs> มันไม่ได้เจ้าค่ะหลวงตามันเหมือนกับ คือมันเห็นจากข้างในอ่ะเจ้าค่ะหลวงตา
ไอ้เนี่ยผู้เห็นเนี่ยผู้เห็นจากข้างในเนี่ยก็ไม่มีใครไปยึดถือก็ให้มันเห็นอยู่งั้นเนี่ยแต่ผู้ยึดถือว่าไอ้ผู้เห็นเป็นเราเห็นไม่ ถ้าเป็นผู้ยึดถือว่าผู้เห็นเนี่ย ผู้เห็นความว่างผู้รู้ความว่างเป็นเรา ก็ไม่ยึดถือ เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่ง ไอ้ตัวเราอ่ะผู้ไปรู้ความว่างเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่ง
เพราะว่ามันยังมีตัวอยู่ใช่ไหมหลวงตา
นะ
อย่างนี้คือมันยังมีตัวตนอยู่ใช่ไหมคะ
ไอ้ก็ เราก็เห็นว่ามีตัวตนนั่นแหละแต่เห็นว่าตัวตนเนี่ยเป็นตัวปรุงแต่ง ไม่ใช่เราพยายามไปทำให้ไม่มีตัวตนนะ
เจ้าค่ะ
เห็นว่าความมีตัวตนเนี่ยเป็นความปรุงแต่งไม่ได้เป็นตัวตนจริงๆ
มันเห็นขึ้นมาเองก็ มันทำอะไรไม่ได้ก็
มันก็เกิดขึ้นมาเองก็ดับไปเองเกิดไปเองดับไปเองใช่ใช่
พอดีคุณหมอมาเรียกซะก่อนก็เลย
<laughs>
ช่วงจังหวะที่กำลังพิจารณาแล้วเสร็จ มันเหมือนกับ มันอึ้งไปสักแป๊บหนึ่งเจ้าค่ะแล้วมันก็ ไอ้ความว่างที่หลวงตาบอกว่ามันไม่ใช่ทางแห่งทางพ้นทุกข์นี่มันเป็นความว่างที่แบบสักแป๊บหนึ่งอึ้งไปแป๊บหนึ่งคือหมอก็มาเรียกชื่อพอเรียกชื่อเสร็จปุ๊บไอ้ตาเนื้อมันก็ลืม <laughs> แล้วก็เลยไม่ได้พิจารณาต่อเจ้าค่ะ
ก็หมอก็เรียกให้เรารู้สึกตัวเพราะเราจมอยู่ในความว่างมั้ง
หนูก็กลัวไม่ตื่นเจ้าค่ะหลวงตา เพราะว่ามันอยู่ข้างในก็กลัว
มันต้องปล่อยวางผู้รู้ความว่าง
เจ้าค่ะ
ว่างจากตัวตนของผู้ไปยึดถือผู้รู้มันจึงว่างนะว่างจากตัวตนผู้ยึดถือผู้รู้ไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะหลายคนปฏิบัติในที่นี้ก็ยังผิดหลายคน เพราะว่าเข้าใจว่าไอ้ความว่างอ่ะ ตอนนี้ว่างแล้วว่างแล้วนะคือนิพพานไม่ใช่นะ คืออันนั้นคืออารมณ์ที่ถูกรู้ให้ล่อไว้ ไม่ต้องไปทำลายความว่างนั้น ความว่างนั้นยังไม่ได้นิพพาน ให้ความว่างนั้นเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ไว้
ใช่
แล้วก็ มันก็จะเห็นว่า มันมีผู้รู้ความว่างแล้วก็ เห็นได้ผู้รู้ความว่างเป็นสังขารเกิดดับ
ใช่เจ้าค่ะเพราะว่าหนูเห็นมันคนละส่วนกันเจ้าค่ะหลวงตาคือไอ้ความว่างที่หนูเห็นอ่ะมันอยู่ตรงโน้นแต่ไอ้ผู้เห็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ไอ้ไงเราเห็นว่าไอ้ผู้ความว่างอยู่ตรงนู้นไอ้ผู้รู้ความว่างหรือผู้เห็นความว่างอยู่ตรงนี้ก็เนี่ยแน่
เจ้าค่ะ
ก็ปล่อยวางปล่อยวางหมายถึงว่าเห็นว่าไอ้ผู้เห็นความว่างหรือไอ้ผู้รู้ความว่างมันเป็นสังขารเกิดดับ
เจ้าค่ะ
อย่าไปก็สิ้นยึดมันเห็นมันอยู่แค่นี้ไม่ต้องไปกลัวมันไม่ต้องไปคิดทำลายมันแต่เห็นว่ามันเป็นสังขารเกิดดับ มันเป็นความปรุงแต่ง
กราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
ตรงนี้หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ ยังพยายามไปจับไอ้อารมณ์ว่างที่ถูกรู้เนี่ยว่าเป็นนิพพาน อันนี้ผิดเยอะแยะหมดเลย ปฏิบัติการแบบนี้เยอะแยะหมด ในที่นี้เกินครึ่งนะ ที่ปฏิบัติผิดแบบนี้เกินครึ่งในห้องนี้ในตลาด ไปเหมาเอาไอ้ตรงความว่างที่ถูกรู้เป็นนิพพาน ไม่ได้ว่างจากตัวตนว่างจากผู้ยึดมั่นถือมั่นคือนิพพานแต่ไปเหมาเอาตรง ความว่างถึงซึ่งอารมณ์ว่างสภาวะที่เป็นความว่างเป็นนิพพานเนี่ย ในตลาดนี้มีเกินครึ่งเลยให้ ไม่ต้องไปพูดถึงที่อื่นเลย แม้แต่ตอนเนี้ย ก็ยังมีผู้ฟังอยู่ก็ยังไม่รู้เรื่องแล้วก็หมายตรงความว่างนั้นเป็นนิพพานอยู่ โดยไม่ จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ให้ฟังตรงนี้ไว้ว่าผิดอยู่ ว่าไงโยม
ค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะหลวงตา
เป็นไงมั่ง
อืม
เลยฟังหลวงตามาก่อนไหม
เคยฟังแต่ใน YouTube เจ้าค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
หมายถึงปฏิบัตินะ ถ้าสภาวะในอดีตหนูลืมหมดแล้วอะค่ะ แต่ถ้าในปัจจุบัน มันไม่มีอะไรปรากฏนะคะ
เป็นไงนะ ปัจจุบัน ไม่มีอะไรปรากฏไม่มีทำอะไรปรากฏหรือไง
มันก็ ได้ยินก็ได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ รู้ก็รู้อย่างเงี้ยค่ะ
เห็นก็ได้ยินเห็นก็ได้ยิน รู้ว่าแต่เรารู้เหรอ
ค่ะ รู้ก็รู้เฉย เฉยอย่างเงี้ยค่ะ
รู้เฉย
ค่ะ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรปรากฏเลยถึงต้องความไม่มีอะไรปรากฏ เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
ชื่อจริงเหรอคะ
ชื่อจริงจะเป็นอะไรอะ
พี่ออนค่ะพี่ออน ชื่อจริงชื่อพี่ออนค่ะ
พี่ออน
ค่ะ
พี่ออน
สิงหโกวินค่ะ
มันเหมือนกันคล้ายๆเหมือนอ่อน แบบเดียวกับอ้อ คือมันเอาตัวเราไปจับไปดูไปจับความว่างไปอยู่ในความว่าง มันไม่ได้ปล่อยวางตัวเราผู้ไปรู้ความว่างเห็นความว่าง เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรไม่มีอะไรเกิดดับไม่มีอะไรแต่มันมีผู้ตัวเราผู้ไปรู้ความไม่มีอะไรเกิดดับ ไม่เข้าใจยังไง
ใจที่ หลวงตาพูดค่ะ แต่มันไม่ได้อยู่ในว่างด้วยอะค่ะ คือหมายถึงว่าใครจะพูดใครจะทำอะไรหนูก็รู้ใน
แต่รู้นั่นแน่มันยังมีตัวตนไปเป็นผู้รู้ไงมีตัวเราไปเป็นผู้รู้ รู้เฉยๆรู้เฉยๆ
ค่ะ
มันมีตัวตนตัวเราไปเป็นผู้รู้นั่นอยู่อ่ะ
<laughs>
ก็ให้ เห็นว่ามันมีตัวเราไปเป็นผู้รู้ให้ปล่อยวางผู้รู้นั่นซะเห็นผู้รู้พบผู้รู้ปล่อยวางผู้รู้ ข้ามผู้รู้ไป เราไปติดอยู่ตรงรู้เฉยๆมันมาเห็นก็ได้สักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ใช่ไหม รู้ก็สักแต่ว่ารู้ ให้ปล่อยวางผู้รู้นั่นไปด้วยปล่อยวางผู้รู้มันเราไปยึดอยู่ยึดว่าตัวเราเป็นผู้รู้เฉยๆตัวเราเป็นผู้รู้เฉยๆ หรือว่ายังไง คาในใจหรือว่าไง
มัน
เราจะบอกว่ารู้เฉยๆไม่มีตัวเรารู้เฉยๆ
ไม่รู้จะ
มีแต่รู้เฉยๆหรือไง
ไม่มีความหมายในการรู้อะไรทั้งสิ้นนะคะคือหมายถึงว่า หนูอาจจะปฏิบัติแปลกๆก็ได้ค่ะหลวงตาเพราะว่า คือ ที่ผ่านมา มันก็ปฏิบัติไปตามหลักการนะคะแต่ว่าในส
เอาไล่หมดเลยไล่หมดเปลือกงั้นถ้าไล่หมดเปลือกเอาอย่ากักเอาไว้ไล่หมดเปลือกเลย
<laughs>
ไล่หมดว่าไง อย่ากักไว้นะ
คือถ้า ตอนหนูบวชมา3 ปีคือหมายถึงศึกษาธรรมมานานแล้วอะค่ะตอนแรกก็คือพอเริ่มของการศึกษาธรรม
ทุกคนช่วยกันฟังหน่อยว่าเอาไง
ค่ะพอเริ่มของการ
บวชมากี่ปีนะ
หนูบวชมา3 ปีค่ะ
3 ปี
แล้วหนูก็สึกมา 4-5 ปีแล้วค่ะ <laughs> แต่ตอนที่บวชครั้งตอนที่ศึกษาธรรมใหม่ๆเนี่ย คือหนูอ่านข้อความหนึ่งว่าพระพุทธองค์บอกว่าบัญญัติครอบงำโลกพอเห็นตรงนี้ปุ๊บตอนที่หนูบวชวันแรกเลยนะคะหนูไปอ่านพระไตรปิฎก อ่านเจอประโยคนี้หนูก็บอกอ้าวถ้าหนูจะอยู่เหนือโลกหนูก็ทำลายบัญญัติทิ้งซะสิอะไรเงี้ย การปฏิบัติของหนูหนูก็เลย คือหนูเห็นพระหนูก็ไม่ได้ให้ความหมายว่าเป็นพระเห็นเป็นสีสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินหนูก็ไม่ได้เอาความหมายอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะหนูถอดถอนความหมายความหมายความหมายทั้งหมด แล้วก็เวลาสมมติว่าหนูเห็นอะไรที่มันปรากฏอย่างสมมติว่าหนูเห็นว่าหนูยึดอะไรอยู่อย่างเงี้ยหนูก็จะสลายทุกอย่างมันด้วย ความจริงนะคะ คืออย่างเช่นเงินเงี้ย คือทุกสรรพสิ่งมันจะมีรูปกับนามของมันอยู่ด้วยไม่ใช่แค่ตัวเรา อย่างเงินเงี้ยหนูก็สมมติหนูรู้สึกว่าหนูยึดเงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนู มีความหวงแหนตรงเนี้ยหนูก็จะมองว่าอ้าว เงินนี่มันแต่ก่อนมันก็เป็นของคนอื่นพอมาถึงมือหนูมันเป็นของหนูแล้วเหรออะไรเงี้ยมันเป็นจริงเหรออะไรเงี้ยหนูก็ จะปล่อยไอ้รูปเนี้ยคือทุกอย่างมันก็ต้องลงไปที่ธาตุหมดนะคะ ไม่ว่าอะไรสรรพสิ่งสรรพชีวิตทั้งหลายหนูจะจบมันที่รูปทั้งหมดหนูจะจบมันที่ธาตุแล้วก็ในความหมายต่างๆที่มันเป็นนามธรรมอย่างเช่นความผูกพันความรัก คุณค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะดูว่าหนูก็จะพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง มันสูญสลายไปในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา หนูปฏิบัติแบบอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆคือหนูมีอะไรหนูก็จะสลายมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งพอมาในสภาวะปัจจุบัน มันก็มีคือ ค่ะคือรู้อ่ะมันก็รู้แต่ก่อนนี้มันจะรู้ในธรรมเยอะมากเลยนะหลวงตาเวลา อะไรกระทบมาปุ๊บธรรมมันก็จะขึ้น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 นะคะแต่พอมาช่วงหนึ่งมันก็อยู่ๆธรรมมันก็หายหมดไปเลยอ่ะหลวงตา หนูก็จะไม่รู้ในธรรมอะไรเลย แล้วหนูก็เที่ยวไปถามเขาบอกว่าให้สอนธรรมหนูหน่อยสิ แล้วปรากฏเขาสอนยังไงธรรมมันก็ไม่เข้ามาที่หนูเลยหลวงตาแล้วหนูก็เลย เอาแค่ว่า งั้นก็เอาแค่รู้ว่าไม่รู้อยู่กันแล้วกัน อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จ สภาวะมันก็เปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการคือหนูก็อยู่ดำรงอยู่ในโลกใบเนี้ย คือก็สามารถที่จะฟังจะรู้จะเข้าใจในทุกสิ่งอะค่ะแต่ว่าหนูไม่ลงไปน้อมในใดๆเลยอะ คือหนูก็ไม่ได้ลงไปน้อมในตัวผู้รู้หรือผู้ไม่รู้หรือผู้ถูกรู้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่ได้พิจารณามาค่อนข้างนานแล้วค่ะคืออยู่ๆมันก็ขึ้นมาเองว่า อุ๊ย คือสัญญามันดับ คิดดับก่อนแล้วก็สัญญาดับตามมาแล้วหนูก็เริ่ม นั่นในใจว่าอุ้ยมันดับแล้วทำไมจะต้องเอามาพิจารณาเรา คือถ้าพิจารณาสัญญามันก็เดิน สัญญาสังขารก็เดินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หยุดการพิจารณาหนูก็เห็นตามความเป็นจริงแค่ว่า กายก็แค่เคลื่อนไหวกับหยุดนิ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เวทนาก็แค่รู้สึกอะไรหนูก็ไม่ให้ความหมายว่าหนูรู้สึกอะไร หนูแค่รู้สึกว่า อะไรสักอย่างแต่หนูไม่ได้ให้ความหมายมันอย่างเงี้ยค่ะ จิตเงี้ย คือถ้าดูเกิดดับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ดูคือมันก็เกิดคือเกิดกับดับมันก็อยู่จุดเดียวกันอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ถ้าเป็นแบบสภาวะ กุศลอกุศลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยมาในสภาวะหลวงตาถามหนูในสภาวะธรรมปัจจุบันหนูก็เลยจะเป็นเหมือนกับว่า คือหนูฟังอะไรแต่หนูไม่ได้น้อมลงไป แต่หนูเข้าใจนะคะหนูเข้าใจหนูได้ยินหนูเห็นหนูรู้กระทบทั้งหมดนะคะแต่หนูไม่ได้น้อมลงไปในอะไรสักอย่างนะคะหลวงตา
ดูกันต่อไปดูกันยาวๆยึดหรือไม่ยึดเนี่ยมันก็จะรู้เองอะเนาะ กิเลสและความทุกข์มันหมดสิ้นไปหรือว่ามัน หมดจริงๆหรือมันไม่จริงยังไงเดี๋ยวมันรู้เองอะ กิเลสและความทุกข์อะ แต่มันพ้นทุกข์จริงๆอะอันนี้มันถึงขั้นที่ว่านิพพานแล้ว ว่าตัวเองนิพพานแล้ว อย่างเงี้ยคือแม้แต่ทำก็หายหมดไม่ยึดอะไร มันถึงขั้นนิพพานแล้วอันเนี้ยเราก็มันก็อยู่ไปเงี้ยไอ้นี่มันจะเป็นเรื่องยาว เราก็ดูตัวเองไปดูไปเรื่อยก็ สังเกตพิจารณาตัวเองไปเรื่อยๆว่า ถ้านิพพานแล้วเนี่ยกิเลสและความทุกข์อัตตาตัวตนเนี่ยมันจะหมดสิ้นไป ภพชาติในใจก็ไม่มีความอะไรอาวรณ์ ความห่วงใยความกังวลจะไม่มี ความกลัวตายอะไรก็ไม่มีมันไป ทุกอย่าง แต่นี่มันหลวงตาบอกไว้อันเรายังไม่เห็นก็คือ เราเนี่ยเหมือนกับ การตัวเองออกมาจากทุกสิ่ง แล้วก็ไม่ได้ปล่อยวางตัวเอง แต่การตัวเองออกมาจากทุกสิ่ง แล้วก็ไม่ได้ปล่อยวางตัวเอง ไม่ได้ปล่อยวางใจตัวเอง การใจของตัวเองออกมาให้บริสุทธิ์ไว้ มันเลยเหมือนกับว่าเราอะพ้นทุกข์นิพพาน แต่แท้จริงอะ เรากันใจของเราออกมาจากทุกสิ่ง มันไม่ได้พ้นทุกข์แต่เราอะพาใจของเราหนีจากทุกสิ่งไป คืออะไรออกอะไรมากระทบปุ๊บก็ ผ่านปล่อยผ่านมันก็ออกถ้ามันดับไปไม่มีค่าต่อใจ อะไรมากระทบปุ๊บก็ไม่มีค่าต่อใจอะไรมากระทบก็ไม่มีค่าต่อใจ แต่ใจเราเนี่ยนะมีค่าต่อตัวเรา ใจเรานะมีค่าต่อตัวเรา มันมีค่าที่สุดเลย เราบอกอย่างอื่นไม่มีค่าอะไรเพราะว่าเราเอาใจของเราไว้ยึดใจของเราไว้ แต่จริงอ่ะเราสังเกตดี ใจเราเนี่ยเรายึดมันไว้มันมีค่าที่สุดต่อใจเราอย่างอื่นเรา ให้มันผ่านไปให้มันละลายไปอย่างอื่นแล้วเข้ามาให้มันละลายไปแต่เราอะให้ใจมัน บริสุทธิ์ไว้ให้ใจมันบริสุทธิ์ไว้ มันยังไม่ได้สิ้นกิเลสสิ้นอวิชชาตาตัวตน มันยึดใจไว้ พาใจหนีออกจากทุกสิ่ง เราอะไม่ได้มีเจตนาจะพามันออกหรอกแต่การที่เราละลายทุกสิ่งไม่ให้มันเข้ามาถึงใจ เท่ากับเราพาใจหนีออกจากทุกสิ่ง โดยที่เราเข้าใจว่ามันพ้นทุกข์แล้ว เดี๋ยวมันก็จะรู้เองเนี่ย มันบอกว่าเป็นหนังชีวิตเรื่องยาว เดี๋ยวเราก็จะรู้เองมันไม่ได้ที่กิเลสตัณหายังมีตาตัวตนอยู่ อย่างที่บอกว่าในที่นี้ก็มีเหมือนโยมปฏิบัติกันยังไม่อยู่เลยคาอยู่เนี่ยเต็มเยอะแยะ ก็ปฏิบัติอย่างโยมเนี่ยเราถึงบอกว่าเรื่องปกติเพราะที่โยมขนาดเพิ่งมาครั้งแรกขนาดอยู่กับหลวงตาต่อหน้าดุว่าแล้วอะไรก็ยังทำกันอย่างนี้นะ หนังชีวิตเนาะ ดูกันเรื่องยาว <laughs> ยังยึดใจอยู่นะ ยึดใจบริสุทธิ์อยู่ ยึดใจให้บริสุทธิ์รักษาใจบริสุทธิ์ อันนี้หนักมากหนักหนักหนอหนักหนอทุกหนอ แต่ถ้าเราเห็นถ้าก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เห็นจะลำบาก เพราะมันถ้ายึดใจใจเราบริสุทธิ์ใจเราบริสุทธิ์ไม่คล้องแวะกับสิ่งใดไม่มีอะไรคล้องแวะถึงใจได้ มันก็จะถึงขั้นใจนิพพานแล้ว อันนี้มันจะหนักมาก หนักหนาสาหัส แต่ก็ไม่เป็นไรเห็นแต่ว่า อุตาบอกไป ลอยลมไม่เฉยบอกลอยลมไม่เฉยว่า มันยึดใจอยู่มีตัวตนยึดใจอยู่มีตัวเรายึดใจอยู่ ให้เห็นซะ มีตัวเรายึดใจที่บริสุทธิ์อยู่ ถ้าเห็นซะแล้วก็ไม่เป็นไรไม่เห็นจะยุ่ง
ค่ะเดี๋ยว จะกลับไปดูอีกทีหนึ่งค่ะหลวงตาแต่ว่าใน
ไปพิจารณานะ เนี่ย
สภาวะปัจจุบันหนูมัน
ไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอกเราไม่เห็น
ไม่น้อมลงมาเลย ค่ะ
เพราะว่าเราไปหามันนะเราเลยไม่เห็น เพราะเราไปหามันเราไม่เห็น เราไปหาว่าเรายึดใจตรงไหนเรายึดใจตรงไหน ก็เราเป็นคนหาอยู่เราไม่เห็นว่าตัวเราไปหา เราจะไปหาผู้ยึดใจ เราหาไม่เห็นหรอกเพราะเราไปหา มันเลยไม่เห็นตัวผู้หา ที่จะให้เห็น เหมือนเราตัวเราไปหาอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นตัวเรา แต่เขาก็บอกว่าตัวเราที่กำลังหาเนี่ยแหละ แต่เราก็ไม่เห็นนะไม่เห็นตัวเราเลย ตอนนี้เขาก็บอกว่า ก็ตัวเราที่กำลังหานั่นแหละ มันคือตัวเราเรายึดถือเป็นตาตัวตน เราก็มามองตัวเรา ก็มามองตัวเราเปรียบเหมือนนะมันก็มองตัวเรา ไหน ใกล้ตัวนี้ก็ไม่เห็นปัญหาอะไรเลยพอก็มามอง พอก็มามองตัวเราผู้ไปหาก็คือตัวเราเนี่ยไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยไม่เห็นปัญหาอะไรเลย แต่คนหามันอยู่ที่ไอ้คนที่ก้มไปมอง ไอ้คนที่มามองอะมองตัวเราว่าเราหาไหนเราไม่เห็นหาอะไรเลยแต่ไอ้ผู้หาไอ้คนก็ไปมองมันอยู่ที่ไอ้ผู้หา ไอ้ผู้หามันอยู่ไอ้คนมอง มันเลยยากอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกับว่า ยกมือ ที่หลวงตาบอกว่าหนูว่าพูดอยู่ในใจไม่หยุด หนูไม่เคยพูดเลย ในใจดูทีไรมีแต่ความว่างเปล่า เนี่ย เขาบอกว่าในใจก็มีแต่ความว่างเปล่าหนูบอกไม่ว่างหรอก ก็เราเนี่ยพอบอกว่า ใจหนูว่าไม่ว่างหรอกเขาก็ก้มหัว ข้างในอ่ะ เข้าไปดูในจิตเหมือนคนก้มหัวอย่างเงี้ย มองจากข้างนอกเข้าไปข้างในในจิต พอเขาเหมือนกับก้มหัวก็ไปมองดูในจิตตัวเองอ่ะ ในกายในจิตตัวเองก็ว่างเปล่า ไม่ได้คิดอะไรเลยทำไมหลวงตาบอกว่าคิด เนี่ยเรามองไปในตัวแล้วตัวเราจะคิดอะไรแต่คนคิดมันอยู่ที่คนมอง แล้วก็ยกมือค้านเหยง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 ว่าเขาไม่เคยคิดเลยเนี่ยเขามองทีไรเขาไม่เคยคิดเลย แต่ไอ้คนคิดไปอยู่ที่ขณะที่เขาไปมองไอ้คนคิดอยู่ขณะที่เขาไปมอง เราก็บอกเอ้ยไอ้คนคิดเนี่ยมันอยู่ที่คนมองไม่ใช่มันอยู่ที่ไอ้คนที่ถูกมอง ไอ้ร่างกายตัวเราได้ถูกมองมันไม่ได้คิดหรอกแต่ไอ้คนคิดอ่ะมันคือคนที่เข้าไปมอง เขาก็ อึ้งไปว่า เขาก็ ทำไง ไม่เห็นว่า ไม่เห็นตัวไอ้ตัวผู้เข้าไปมอง ไม่เห็นตัวเข้าไปมองเพราะว่า ไหนไอ้ตัวเข้าไปมองตัวไหน เราบอกไอ้นี่กำลังเข้าไปมองตัวเองก็เอาตัวเองไปมองอยู่มือแล้วไม่เห็นตัวเอง ก็ตัวเองที่มองไงเนี่ยที่กำลังมองดูจิตนั่นแหละคือตัวเอง ตัวไหนอะ มองทีไรก็ไม่เห็นตัวเอง เพราะว่าตัวเองกำลังมองอยู่ก็เลยไม่เห็นตัวเองพอตัวเองจะมองตัวเองแล้วจะมองยังไง เพราะตัวเองเป็นผู้มองอยู่ เลยพยายามจะมองตัวเองเลยไม่รู้จะทำไงเลยเอาตัวเองไปไว้บนอากาศแล้วก็มองดูตัวเองว่าตัวเองมองดูตัวเองยังไง แต่ปรากฏว่าไอ้คนมองตัวเองไปอยู่บนอากาศ <laughs> ที่จะมองหาตัวเองผู้มอง มันก็ยากอยู่ตรงนี้พูดยาก เพราะว่าเราก็เห็นไปเลยรู้ไปเลยว่าอาการที่เขาไปมองดูจิตเนี่ยมันคือเป็นอาการ มันเป็นอาการของสังขาร ผู้เข้าไปมองดูใจรักษาใจที่มันว่างแล้วมันว่างยังมันมีอะไรมีค่าต่อใจไหมทุกครั้งที่เขาไปมองมันคือผู้ที่เข้าไปรักษา มันคืออวิชชาผู้เข้าไปรักษาใจตัวเอง พอจะเข้าใจไหมเนี่ย เดี๋ยวไปกลับไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวมันก็เห็นนี่ไง ค่อยๆ
วันนี้มันไม่ ค่อยเหมือนคนโง่ๆอ่ะหลวงตาหนูไม่รู้เรื่องคือแบบว่า มันรู้เรื่องตามที่หลวงตาพูดนะเจ้าค่ะแต่ว่า มันไม่น้อมเข้าไปภายใน
ก็เข้าใจแล้วแต่มันไม่น้อม เดี๋ยวกลับไปก่อนเถอะ
<laughs> เดี๋ยวหนูต้อง
เดี๋ยวมันรู้เองแน่จ้ะ มันไม่น้อมหรอกพูดยังไงก็ไม่น้อมแต่เราพูดลอยลมไว้เฉยเราบอกแล้ว เราพูดลอยลมทิ้งไว้ พูดเราก็พูดลอยลมไปงั้นแหละ
ไม่ กราบขออภัยค่ะหลวงตาพูดโดยซื่อเฉยๆค่ะ
จ้ะ จ้ะ